เนี่ยกัน
โคนดิพี่บ่าวใส่ตรงสายนะ
เดี๋ยวหันยางลอง
เมื่อกี้เดินมาก็
ซิลิโคนใส่เลย
โทรไอ้ power bank เนาะของพี่บ่าวตก
มีอยู่เอาไหมล่ะ
ฮะ
ก็เลย
ซิลิโคนนะเดี๋ยวเราเสร็จก่อนก็ได้
เก็บให้ก่อน
เออ
มามาดูงานจุดที่สามกันที่เราต้องทำวันนี้
เสร็จก็ยิงซิลิโคน ปิดไว้เลยไม่ให้มดเข้าเลย
ก็จะเป็นในส่วนของประตูหลังบ้านนะที่ เอฟ ซี เห็นเนาะ
ตุ๊กแกก็ยิงซิลิโคนดักเลยเหรอ
นี่ วงกบยังมี
ปิดรูไว้เลย
ความห่างอยู่นะฮะ
กำลังก็รอเข้าไป
อืมนะ
นี่
เลย
นี่
เดี๋ยวครับผมโอเคครับผมคลิปนี้
ฟังอยู่ตั้งหลายตัว
ห่างอยู่
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าต่อครับ
เยอะพอสมควร
ส่วนพี่บ่าวก็
สองข้าง
แย่สายไฟ
รอครับรอ
อืม เดี๋ยวผมก็จะไปผสมปูนนะฮะมาอุด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่
เราก็
อุดให้ติดกันเนาะ
ต้องชนะเจ้าอ่ะ
ไปยังไงก็
เออ ต้องมีสักวันแหละ
เดี๋ยวรอดูกัน
ผมยอมแพ้แล้ว
ไม่ปิดกระเป๋า
งานก็เตรียม
โอ้ตกใจ
ลุยประตูหน้าบ้านต่อ
นี่ปูนก็อาจจะต้องเอาตรงนี้
นั่นคือแก ใส่อะไร
ซึ่งเดี๋ยวเราไปหาถังกับเกียงมาก่อน
ดูวันนี้จะชนะพี่บ่าวไหม
น่าดีเลยวะ
ถังกับเกียงเราก็
ไม่สวยเลยวะ
ไม่เห็นนะ อ่ะเอดมินฝากกล้องหน่อย
แอดไนกับ
อืม
อืมแต่เนาะ
พร้อมลุย
ดีป่ะครับดีป่ะ
ส่วนพี่บ่าวพร้อมลุยเสมอ
ดับดับอ่ะ ยาว
เราเอาปูนแล้ว
เอามาเลย
ข้างในเราเดินไปเลยค่ะ
ตัดเลย
เดินไปเลย
เราติดเกียร์ไฟเดินตอน นี้ประมาณนี้มั้ง
แอดกัปตันก็เตรียมผสมปูนนะคะ
ประมาณด้วย
แบ่งเป็นสามทีมพี่บ่าวเดินไฟ
เดี๋ยวตักปูนไปผสมก่อนนะ
พูดกับใคร
กัปตันผสม
ในเอฟซี
เท่าไหร่
ปูน
ตอนเย็น
นะไปแล้ว
ลูกคนเดียวในห้อง
ส่วนแอดไนก็
เปิดไฟ
เนี่ยประมาณน่าจะ
กินข้าวกับเขา
ลองดูสักถังสองถังก่อนไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า
เตรียมลากสายไฟ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องมันเริ่มว่างแล้วนะ
เดี๋ยวแยกว่ะเออ อ่ะตายแล้ว
อย่าลืมเอาที่หนูถือไว้ให้ลุงบ่าวนะลูก
อืม
เดี๋ยวลุงบ่าวหาไม่เจอนะ
เออ เออนั่นแหละ
โทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ดำๆน่ะ
ล็อกล็อก หนึ่ง
เหมือนมีคน เหยียบว่าตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ลากไม่ไป
อืมนั่นแหละถูกต้อง ยังซื้อกันไว้สักเลย ที่ก่อน
เดี๋ยวเราไปเอาทรายด้านนอกกัน
การังเลยนะ
กัลยาณการี
กัลยาณัง
ปาการี
ปาปการัง
เจอโว
เออ
อ้าวทรายเราก็หมดแล้วเหรอ โอ้ทรายหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ฮะตาคือตาเข
อือ เอาทรายที่ไหนล่ะทีนี้
ฝั่งนี้เราตันฝั่งนู้น หาทรายเหรอกัปตัน
หาทรายครับ
บ้านตาอ้อมีนะ
เหรอ
อืม
โอ้ตรงนี้มันเหมือนจะหมดแล้วเนาะ
เอาบอก พลอยไปเอาทรายให้เพื่อนแน่จักหน่อยครึ่งคู่บอก
เอามาสักถังหนึ่งก็ได้ อาจจะต้องผสมสองครั้งอ่ะ
อันนะคู่นะคู่น้อยนั่นแหละหิ้วมา
ตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวรอให้น้องเอาทรายมาก่อนนะ เอฟ ซี เพราะตรงนี้มันไม่พอ
แล้วก็ตาวีเอสองโอเค
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
มา พันให้เลยพันที่ทางเลยมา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  มาเอาเงินนะ เออพันสองสองสองตัวให้หูว่าเป็นเป็นอะไรนะ
พันให้หู้วะ
เออ
เล็มๆก่อน
นั่นนั่นนั่นที่มาซองไอ้ทำเป็นซองเส้นทำเป็นซอง
ระหว่างรอน้อง น้องไปเอามาจากบ้านปู่
เออ มาร์ค
สายหนึ่งเราใส่อันเดียวสายหนึ่งใส่สองอัน
เออ
มาร์กไว้ว่าอันนี้สาย
เออมาร์คมาใส่ไว้
สายที่หนึ่งสายที่สอง
เดี๋ยวเก่งแต่ว่า
เพราะบ้านหลังนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สั่งทรายมาเนาะก็ใช้ทรายในส่วน ที่มีอยู่นะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็ใช้ไปเยอะแล้ว จนจะหมดแล้ว
จะทำหมด
ถ่ายข้างล่างนะเห็นพุงนะ
เริ่มโลไฟ
ขอเป็นตัวแทนหนึ่งวัน
เพราะว่าวันนี้ก็พี่บ่าวต้องทำงานแทนพี่เอกนะพี่เอกมีภารกิจ ต้องเดินทางพาพ่อไปโรงพยาบาลนะครับไปหาหมอ
เออเอาเอาเอาไปหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเล็มๆเอา
อ่าตั้งนั่นเนี่ย อืมใช่แม่งเหมือนแม่ง
อ่ะเบรกก่อน นี่น้องก็หิ้วทรายมาให้ละ หนึ่งถังไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ
ไม่พอเดี๋ยวบอกหนูก็ได้เดี๋ยวไปเอา
อืม ไปเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำ แล้วก็แช่ไปสักแป๊บเดินดีๆนะระวังเหล็ก น่าจะใช้ปูนประมาณ สักถังสองถังนะน่าจะพออยู่ เติมน้ำก่อน งานสามจุดวันนี้ก็ มีสิทธิ์อาจจะได้ปิดงานทั้งสามจุดเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ย ก็จะเหลืองานประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ละจุดก็จะเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าปิดงานได้ก็อาจจะได้ลุยเข้าในส่วนของด้านข้างต่อ ก็จะพยายาม เร่งมือนะครับ โอ้เหมือนน้ำจะเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเบรกก่อน เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ทำการผสมปูนให้เข้ากัน ผสมในถังก็จะยากหน่อยนะมันพื้นที่มันแคบเนาะ เบรกก่อนก็ได้
ฝั่งด้านนี้ก็เป็นเอ่อ อีกจุดหนึ่งนะคะที่แบ่งงานกันทำนะคะวันนี้ก็จะแยกกันเป็นสามจุดเหมือนเดิมนะคะจะมีฝั่งหน้าบ้านแล้วก็จะมีเดินไฟนะคะแล้วก็ไอ้กัปตันก็จะไปผสมปูนนะคะ เตรียมเขาเรียกอัดช่องเนาะประตูข้างหลังบ้านนะคะ นี่พี่นายก็จะรับผิดชอบงานจุดนี้นะคะพี่บ่าวก็ กำลังเขาเรียกอะไรเดินไฟเนาะ ใส่เบเกอร์นะคะทุกคนนี่โอ้โหสายอะไรไม่รู้นะคะทุกคน นี่ระยงระยางเลย
นี่งงกัน
โอเคครับเอฟซีฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
บ่าวพิวสวัสดีครับ
ล่าสุดต้องใช้วิชามาร
นี่ตอนนี้พี่บ่าวก็
ผีบ่าว
ดำเป็นไฟ
กำลังตัดนะคะเส้นที่เกิน
ชนะพี่บ่าว
ดำเป็นไฟ
ออกมา
ไม่ได้วันนี้
เพื่อให้ได้ระยะที่ต้องการนะคะทุกคน
กัลยีกัลกัลยาณีกัลยาณัง
กริยาการี ครูกยานี
ต่อไฟให้บ้านน้องๆนะคะเนาะ
นี่เป็นตะกราวนะกราวนะ
วันนี้พี่บ่าวก็บอกว่าจะได้ให้น้องๆได้เปิดไฟให้ได้นะคะ
ได้
ตั้งใจอยู่
จะเพิ่งคัด กล้องเยอะ
อื
ตื่นเต้นเหรอ
ม
ตื่นเต้นสิ อายกล้องไง คนที่อายไง
นี่นะคะสองจุดด้านหน้าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดด้านหลังนะคะตอนนี้แอดกัปตันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ใช่ เป็นก้อน แดงเป็นก้อนนะครับผมเมื่อวานเห็นที่บอกตรงนี้
นี่นะคะแอดกัปตันก็จะ
ทำยัง ไม้ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม
กำลังผสมปูนค่ะ แอดกัปตันก็จะผสมปูนนะมาใส่อัดช่องนี่นะคะทุกคน
เรามาดูกันเลย
ถ้ามีคนมาส่องนี่เห็นหมดเลยนะคะเอ้ามาพอดีเลย
เรามาดูกันเลยว่าแอดกัปตันทำอะไร
ใช่ ใช่ผสมปูนครับ
อุ้ยทำไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่รู้ เราเรามั่วไปหมดเลย
มันเหมือนเหมือนเหมือนปูนจะยังเหลวอยู่เดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งก่อน
ต้องรอก่อนเนาะ
เดี๋ยวต้องรอปูนก่อน
ทำไมโทรศัพท์เราเหมือนพิการเลยวะ นี่
ผสมปูนมารอไว้ก่อน มันยังเหลวอยู่
อือฮึ
ฮะ
อ๋อปูนยังเหลวอยู่ให้ปูน
มันยังเหลวอยู่ ใช
ล่าสุด
่
ให้ปูนอิ่มตัวก่อน
นี่ให้ปูนน่อนรอเหรอ
ใช
ใช่
กัปตันบอกว่าให้ปูนนอนรอ
ก็ไอ้กัปตันจะมารับผิดชอบจุดนี้นะคะนี่จะเป็นอัดช่องรูตรงนี้เนาะ
เติมน้ำเยอะไปนิดหน่อยเมื่อกี้ อ่าฮะ
อ่านี่อัดช่อง
ครับผม
ปิดรูปิดรู
ว่างตรงนี้นะคะ ใช่ช่องนี้ด้วยนี่
อัดช่องรูเลย
กัปตันล่าสุด
เพราะว่าเป็นช่องหรือว่ารูใหญ่มากนะคะทุกคนนี่
เมียสั่งให้ปิดรู น้องไอชี้จุดแล้วนะคะว่าให้พี่กัปตั่นทำตรงไหน
ตอนนี้ก็ ใช ตอนนี้ไอ้กัปตันก็ไปผสมปูนเตรียมที่จะปิดช่องรูเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ปูนเขาเอ่อ เซตตัวกว่านี้ก่อนเนาะ
ล่าสุดเหงื่อแตกย้อยดาบ
นี่นะคะก็อัปเดตนะคะ งานช่วงเช้านะคะมีอยู่รับผิดชอบกันอยู่สามจุดเนาะก็จะรับ่
ใช
ฝั่งนี้จุดนี้ก็จะมีของแอดกัปตันนะคะ การเดินไฟก็จะมีพี่บ่าวแล้วก็พี่ก้าวอ่านี่อยู่ฝั่งด้านนี้แล้วก็จุดหน้าบ้านก็จะเป็นของ
ช่างเอในตำนานนะเนี่ย
แอดไนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ